นี่ไงคนที่ผม โอ้ย
ผมอะไร
เจอ พี่เจอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เล่นอะไรลงแรงสองคน
ครับผม
ไปสักหน่อยลองดู
ลองดู
นายขำอะไร
ผมจำพี่ได้
จำได้ทำไม นายลงไหนเนี่ย
ตรงไหนก็ได้ครับ
ลงไปในใจนายได้หรือเปล่า
ผมไม่ได้ครับ
นายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อตามเกมเลยครับ
ชื่อนมสดอย่างเงี้ย
เชื่อเหรอเชื่อเหรอ
ไม่เชื่อหรอก มิวอ่ะแปลว่านมแต่แฟนผมอ่ะแปลว่าคุณนะ
เยส
สรุปนายชื่ออะไรฮะ
ชื่อยี่ห้อรถคันหนึ่งดัง
ยี่ห้อรถคันหนึ่ง ยามาฮ่า
ๆไม่ใช่ <laughs>
ช่างมันเถอะถ้างั้นอ่ะ
ชื่อเบนซ์ครับ
อ๋อชื่อเบนซ์ เดี๋ยวนะ มันไม่ล้มได้ไงอ้าวมันวิ่งทางตรง
มันล้มแล้วนาย
หมดตี้หมดตี้
เอ้ย โอ้โหพี่โคตรเก่งอ่ะ
ไม่มันยืนให้มันไม่ยอมหลบหรือตั้งไอวอล แล้วนายเรียนอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ผมฝึกงานแล้วครับ
อ๋อฝึกงานแล้วเหรอ นายอายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับ อายุ20ครับ
อยู่20เหรอ
ทำไมเสียงผมเด็กเหรอ
ใช่เสียงนายเด็กมากเลย
เนี่ยทุกคนก็ว่าอย่างเงี้ยแหละ
ดีแล้วนายเราอย่าเสียงแก่เหมือนเราเลย <laughs> เหมือนว่าตัวเอง แล้วไงฝึกงานนี่นายทำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ช่างแอร์ในตำนานครับ
ช่างแอร์ในตำนานเลยเหรอ เรานี่ไม่อยากได้แอร์นะแต่อยากได้คนดูแลคือนาย
เย้ ซื้อต่อได้ปะ
เอาหมายถึงซื้อหัวใจเราไปเหรอ
ซื้อคำคมเมื่อกี้
อ๋อซื้อคำคม แล้วนายมีแฟนยังเนี่ย
อืมตามจีบอยู่ครับ
ตามจีบอยู่อ๋อกำลังจีบเขาอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เนี่ยผมก็เด้งออกจากเกมมาก็มายืนเปิดห้องรอเขา
อ้าว แล้วนายก็มาเล่นกับเราก่อน เราไม่ได้รอเขาเลย
ตื่นเต้นอะก็เจอคนดัง
เอาอะไรของนาย <laughs> เฮ้ยมีคนนาย
ตรงไหนครับ
ที่ W ไอ้บ้านสองชั้นสักอย่าง
ตรงไหนวะ
นั่นไงเดี๋ยวเรามาร์คให้นะ
อ๋อเห็นแล้ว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 ครับเห็นแล้วครับ
มันโดดลงมาแล้ว อย่างนี้ต้องชาร์จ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  สองตัวสองตัว โอ้มันมีโล่ขี้โกงอ่ะนาย วิ่งหนีไปแล้วตัวหนึ่ง เออเรียบร้อยนาย
พี่เล่นแอร์เอ้ยพี่เล่น airdrop ไหม
เล่น airdrop ไหม คืออะไรวะ
อุ้ย ไปหมดแล้วสมอง
<laughs>
AW
AW อ่ะ มีคนยิงนาย
ตรงหลังกล่องนะ
มันทำกับเราอย่างนี้เราต้อง ไล่ นี่
มาอีกหนึ่งนาย
เฮ้ยมีอีก มันตีแต่กระทะ วิไม่ขึ้นไปดีกว่า นายมันอยู่ข้างบน เอ้ามันยิงจากซอกนี้ได้เหรอ นมสดยิงมันนายนมสดไม่นายชื่อเบน มานายขึ้นมาขึ้นมาโอ้ เร็วๆนายเร็วๆ แล้วคนที่นายตามจีบมากี่เดือนละ
ยังไม่ถึงอาทิตย์ครับ
เอายังไม่ถึงอาทิตย์เลย <laughs> อะไรวะ เจอกันในเกมอย่างนี้เหรอ
<coughs> ใช่ครับ
เอาก็นึกว่าในเฟซในชีวิตจริง
โอ้ยอย่าพูดได้ไหมครับ
อ้าวอย่าพูด <laughs> โอเคเราไม่พูดละ เราขอโทษโอ้
คือมันเป็นเรื่อง <laughs> อดีต
มันเศร้าอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้นายมันผ่านไปแล้วนาย เรื่องที่มันผ่านไปแล้วนะ
แต่มันยังผ่านไปไม่ถึงเดือนครับ
โอ้แต่มันยังผ่านไปไม่ถึงเดือนโอเคครับ
3 ปีแพ้3 อาทิตย์อะครับ
อ้าวจบเลย แล้วเขาไปเจอคนในเกมเหมือนกันอย่างนี้เหรอ หรือว่ายังไง
อ่าอันนี้ผมเจอกันที่โรงเรียนครับแต่เข
อ๋อ
าไม่รู้เขาไปเจอกันมาที่ไหน
โอ้เราก็เลิกกันไป
เขา
ไม่ต้องเสียใจนายมีรักก็ต้องมีเลิกแหละ
ไอ้มีคนยิง
หาไหน เฮ้ยเอาเรายิงแล้วยิงแล้วสวย
แตก แตกครับแตกแตก มีอีกตีหนึ่ง
ได้
มีอีกตีหนึ่งครับพี่ชาย
รู้แล้วนาย <laughs> นายคิดว่าเราไม่ได้ยินเหรอ เฮ้ยเห็นแล้วแวบๆนั่นไงนาย มันวิ่งไปหาบอลลูนว่ะบอลลูน ไปเราก็ไปหาบอลลูนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมันยังไม่รู้มันยังไม่รู้ ไม่ล้มเฉย โทษทีนายเรายิงมันไม่ล้ม
หัวแตกครับ
สวย นาย
มันจะซ้ำผมมันปั๊มยาอยู่ครับ
มันไม่ได้ซ้ำนายหรอกปึ๊บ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 นะ เราไม่ยอมให้นายตายหรอกนาย เฮ้ยใครยอมให้นายตายแล้ว
สามัคคีคือพลัง
ใช่สามัคคีคือพลังแต่น่ารักจังคือนายนะ
ต้องให้พี่สอนจีบสาวแล้วผมจีบไม่เป็น
อ้าว ต้องให้พี่สอนจีบสาวเดี๋ยวนายก็จีบอยู่ไม่ใช่เหรอคนหนึ่ง
ก็ผมแบบ เออเออ
นายมาให้เราสอนได้ไงเราไม่เคยมีแฟนนายเคยมีแฟนมันแล้วด้วยอ่ะ นายมาให้เราสอนได้ไง
ส่วนใหญ่
นายอ่ะ
ส่วนใหญ่มีแต่เขามาจีบ
มีประสบการณ์ อ๋อส่วนใหญ่เขามาจีบ อ้าวแต่คนนี้นายก็ตามจีบอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะจีบเขายังไงให้ติด
อ้าวนายก็เล่นกับเขาบ่อยๆคุยกันเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนายไม่ต้องรีบ
เราอยากเป็นแบบนายบ้างอะ
อ่ะเป็นแบบเราทำไมอ่ะ
เราเล่นกับใครก็ไม่มีใครเล่นด้วย
อ้าว <laughs> หมายความว่าไงวะ แล้วอ๋อหมายถึง
คือเพื่อนเรา คือเราไม่มีเพื่อนเล่น
อ้าวเราก็ไม่มีเพื่อนเล่นเหมือนกันเลยสุ่มมาเนี่ย กี้มันยิงจากไหนอ๋อบนป้อมบนป้อม
ไม่ใช่แค่บนป้อมครับ อุ๊ย มันยิงหัวผม
ไม่นะ เอ้า เฮ้ยคมจังวะ
นี่ไงคนที่ผม
<laughs>
โอ้ย
ผมอะไร
เจอ พี่เจอ
พี่หนูจะไปนอนแล้วหนูจะไปนอนแล้ว
สวัสดีครับจะไปนอนแล้วเหรอครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไร พลอยเหรอ
ใช่
พาลอยพาลอยพลอยโอเคครับ เบนซ์เขาจะไปนอนแล้วบอกฝันดีเขาดีเบนซ์
วันนี้นะครับ
แล้วนายเคยเห็นหน้าคนที่นายตามจีบไหม
ก็มีเฟซเขาอยู่
อ้าวก็มีเฟซกันอยู่
เขาอยู่จังหวัดเดียวกับผมเลย
ฮะอยู่จังหวัดเดียวกันด้วย
ใช่พิจิตร
มันช่างเป็นพรหมลิขิตเหลือเกิน แล้วเขาเป็นน้องหรือไง
โอ้ น้องหลายปีเลยครับ
ฮะน้องหลายปีกี่ปีอ่ะ
เขาอายุ13
เขาอายุ13มันจะเสี่ยงนะนาย
คุกครับคุก
<laughs> เฮ้ยมันหลายตี้นาย
ใช่ครับ ผมไม่ยิงครับ
เรายิงแล้วครับ
ฟาร์มอย่าง <laughs>
<laughs> ข้างบนก็มีนาย
ไม่ยิง แต่คือบาเลตเยอะมากครับ
เฮ้ย วิ่งไปไหนวะนะ นายมีคนวิ่งหนีอ่ะ
ตรงผมครับ
นายวิ่งมาทางเรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราดูตัวนั้นก่อนว่ามันจะกลับมาหรือเปล่า ไม่น่าจะกลับมาหรือเปล่าวะ เหมือนกับเธอคนนั้นที่ไม่มีวันกลับมา
<chuckles>
พูดละเศร้าเลย
เหมือนมีคนจะตอบย้ำ <chuckles>
<laughs> เราพูดเฉยๆนายอย่าคิดมาก เราบอกแล้วว่ามันผ่านไปแล้วนายต้อง move on ดิ ทำไมเขาแบบรักมากใช่ไหม
อืมมากมากมากเลยครับ <chuckles>
ทำไมเขานิสัยดีตรงสเปคเราอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวมีใครดีดไป มันมีคนดีดแวบๆเมื่อกี้ แบบช่วงเวลาสั้นๆนั่นไงมันอยู่ข้างบนนาย
คือ
เออ
เขาเป็นคนที่ทำให้ผมเลิก เลิกเลิกเลิกชั่วครับ
อ่ะ เลิกชั่วอ้าวเฮ้ยนายเคยเป็นคนชั่วเหรอ
ก็คือบุหรี่ บุหรี่มันไม่ดีใช่ไหมครับ
อ๋อบุหรี่ ใช่ครับก็รู้อยู่นี่ครับ
เขาเป็นคนทำให้ผมเลิกได้
เฮ้ยเก่งอยู่นะ ทำให้คนติดบุหรี่นี่มันเลิกยาก แต่เขาก็ พูดแล้วเศร้า
<chuckles> อืมแต่ความผิดมันก็อยู่ที่ผมด้วยแหละ
เห็นไหมนาย ทำเขาเสียใจอ่ะ
ถ้าเกิดพี่อ่านชื่อไอ้สัตว์เลี้ยงที่ผมเอามานี้ก็ยังเป็นชื่อเขาอยู่
ไหน อยากรู้ไปหมดไม่เห็นมีชื่อเลย
ผมชอบบวก
ชอบบวกมันเล่าเลยนาย แต่เราชอบนายมากกว่าอันนี้ มันตั้งหลายชั้นว่ะ <laughs> มันตั้งหลายชั้นว่ะนาย
โอ้ย
เอา ล้มสักทีดิ
เอ้าเรา
โอเคนายมันอยู่ตรงแถวโรงงานอะ ไปแล้ว อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงขอร้อง อย่าใจร้ายกันเลยนะ
นายยิงเราไม่ได้เดี๋ยวพวกเราจะไปยิงเอง
เฮ้ยนายมันมาตั้งไอ้วอก่อนทางซ้าย ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยเยอะจังวะ นี่แหละเดือดจริงๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันโล่งนะโล่งนะอ้าวนายไม่ยิงเหรอ
เอ้า
อะ ไม่เป็นไรนายเราแรงยังไงก็เพิ่มอ่ะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ